ครับสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง FC ที่เข้ามารับชมรับฟังครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง มหาเฮงเนาะครับเนาะ มาเบิ่งบรรยากาศ เนาะล่าสุด นะครับเนาะเพิ่นกำลังทำพิธี สันอาหารอยู่นะครับเนาะ ผมมารอเบิ่งว่า มื้อนี้ อาจารย์เพิ่นจะให้โชคให้ลาภเฮาตัวใดนะครับเนาะ เนาะ รอเบิ่งลุ้นไปนำกัน นะครับเนาะสำหรับแนวทางในการเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภ โค้งสุดท้าย มื้อนี้เป็นมื้อวันที่2นะครับเด้อ ที่2เพิ่นจะปล่อยโชคมื้อ ไม่รู้ว่าสิเป็นตัวใด นะครับเนาะเอามารอเบิ่ง บรรยากาศเป็นกัน นะครับเนาะ ก็รอเบิ่งนำกันครับผม ว่า ทางอาจารย์เพิ่นสิให้เฮาตัวใดนะครับเนาะ นะร่วมกัน กำลังทำพิธีสันเขาอยู่เนาะ รอเบิ่ง นะครับ
คือเป็นบาทนี้
นะครับเนาะเอา โค้งสุดท้ายอย่าลืมอย่าพลาด เข้ามารับชมรับฟังอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับเด้อ เพิ่นกำลัง ฉันภัตตาหารอยู่นะครับเนาะ มาลุ้นไปนำกัน มีตัวใด บายมีแท้ครับผมเอา ไปเบิ่งบรรยากาศนำกัน
มาดูวัด
ครับผม คน
โอ้ทางมุมสูงซื้อ
นะครับเนาะ รอเบิ่งไปนำกันนะครับเด้อ สำหรับแนวทางนะครับเนาะ อาจารย์เพิ่นสิให้ โอเค
เป่าสิเนี่ย มันสวดเป่า สวดเป่าหูสวดหยังสิเนาะ
ก็คือไปทำพิธี พ่อได้ไปทำพิธีนำเพิ่นบ่
บ่ ให้แต่เพิ่นบอก ให้สวดซอย
โอ้ยสวดซอย ร่วมพลังกัน
ร่วมพลัง
<laughs> ร่วมพลังกันเนาะพ่อเนาะ
สวดซอย
ครับผม
แต่เพิ่นบอกว่า พ่อให้สวดซอยเด้อนะ ตี 1 หั่น
ตี 1
ตี 1
โอ้ครับผม
เพิ่นให้สวด
เอา คิดว่าสิเข้าตรงๆแม่นบ่พ่อ
คือตายอยู่
มันมีเส้นมีหยังจังซี่บ่
งวดก่อนมันนั่นก็ว่าขึ้นมันลง
เอองวดก่อนก็ได้ยินว่าอันหยังเจ็ดหางู
ว่าอัน งู 57นี่มันสิขึ้นสิลงเด้อว่าซั่น
ครับผม ก็มาตรงกันกับเพิ่นพอดีเนาะ
มันมาตรงกันของเพิ่น
พ่อเห็นอยู่งูแม่นบ่
เห็นอยู่งู
ครับ
ของวิเศษ
งวดนี้พ่ออันนั้นไป
งวดนี้ก็
มีอีหยังสามารถสัมผัสบ่พ่อมันจังได
งวดนี้มันสงสัยตั้งแต่ จันทร์ 16 17 นี่
โอ้ คิดว่า
คิดว่า 6 17
16 17
มันสิมันนั่น 61 71 นี่
โอ้ 661
ส่องจักจั่นไปพร้อมกัน
16 61 17 71 ประมาณนี้
ประมาณนี้ คิดว่า
ครับผม ฮะ
คิดว่ามันไปทางล่าง
ล่าง ลงล่างเจ้ว่า มันสิทันการบ่ล่ะ มันมื้อสุดท้ายเลยเด้ มันโค้งสุดท้ายเลยเนี่ย
เป็นแต่สิมาหาอันตัวนี้ก็ 68 นี่ มีสามคู่
61 71
อวยมาอวยมา 68
68
เฉพาะล่าง
เน้นล่างกันบ่พ่อ
เน้นล่าง อันที่อัน 57 งวดว่าหั่นก็ว่าอยากให้เน้นล่าง อยากมาล่าง มันก็เลยมาเป็น 56
โอ้ 56 มาลงแต้มหนึ่ง
ซื้อขึ้นซื้อลง
ครับผม
ของมีหากงวดก่อน
มัว <laughs> แน่นอนเต้ ตามงวดนี้คือว่ามันสิตรง
งวดนี้ก็สิตรง แต่มันเป็นตัวกลับหรือตัวนั่นบ่แต่ว่าคิดว่ามันนั่นสามารถ อันตัวตรงมันสิแม่นนั่น 61 71 กับ 68
61 71 68 ก็ลองเบิ่งนะครับเนาะ
เบิ่งมันนั่น แต่ว่าล่าง
เน้นล่าง
เน้นล่าง
เน้นล่าง โอ้ คัน 61 เลขดังเลยเด้ครับ มันสิซื้อได้บ่
เพราะว่ามันนั่นเน้นล่าง ล่างมันจะมาแฮง
โอ้ เน้นล่างติพ่อ
แล้วบนก็เน้นไว้แน่ก็บ่หลายไปหั่น
เออ ขึ้นบนจังหน่อย แต่ว่าคือที่แน่ก็คือเน้นล่าง
ล่าง
ครับผม เอาตามนั้นนะครับเด้อ สำหรับเลขทางวัดก็รอ
แต่ว่าหางอาจารย์นี่ตัวใดเท่านั้น
เออ รอทางวัดกุดแห่ เพิ่นกำลังสันเขาอยู่ โค้งสุดท้ายเพื่อจะพลาดครับผมเนาะ ทีนี้ก็คือเฮาเว้าสู่กันฟังซื่อๆ นะครับเนาะ
แต่จักสิแม่นบ่แม่นดอก มันเว้ากันสู่กันนั่น
<laughs> มันบ่แน่บ่นอนเนาะ
เออ เว้าไปหลายก็บ่ได้ เพราะว่ามันนั่นขัดกันของอาจารย์
ครับผม ก็คือเฮารอเลขวัดกุดแห่เนาะ
ผมจะรอเลขเพิ่น
ครับผม ก็รอเบิ่งว่าเพิ่นจะให้มาตัวใด ก็บ่ทันได้มีผู้ใดฮู้นะครับเนาะ ก็มารอไปนำกัน อีกบ่โดนครับ อีกอึดใจเดียว เพิ่นสันเขาแล้วกันเนาะ พ่อเนาะ ก็คือเพิ่นจะให้โดยที่เนาะ ให้โชคให้ลาภ
สิให้อยู่
ครับผม เพราะว่าให้ช่วยกันนี่ก็ย่านเปลี่ยน มันสิซื้อบ่ทัน
สันเขาแล้วเพิ่นก็ปล่อย
ครับผมเพราะว่ามื้อนี้มันเป็นมื้อลงทุนแล้ว ก็คือรอฟังไปนำกัน เอารอติดตามไปนำกันเรื่อยๆได้ครับเด้อ ครับผม อาจารย์บอกมาแล้วครับ15กับ17ครับผม ขึ้น3ตัวหา17
หลายตัวเนาะ 417 517นี่ของพระเจ้ามา แค่นี้ เลขล่าง79 เลขล่าง79
ครับผม
มักว่าอาจารย์ไม่มักกันเลย เป็นมัก เลขของ
ครับผมมารอเบิ่ง
ฝันว่าเพิ่นบอกว่ากูใส่มึงน่ะล่ะ เกียรติที่สอง เกียรติของมากว่า เรามาขึ้นจะได้ขอที่พออีแม่ หน้าที่ มามอนมือขึ้นนี่ เพิ่นให้325โตอยู่หลังปวกเลย อยู่หลังปวก325แค่นี้ แต่เลขที่พระเจ้าเอามาเมื่อคืนนี่มันเป็น517 417 417แมน แมน แต่เลขอาจารย์มักนี่มัน749กับ ได้เก็บคอมือขึ้นนี่ได้มันได้325มันก็เลยสับสน
ครับ
สับสนเลข
อันนี้
คือพอฟัง เบิ่ง
ที่แน่ๆเลขอาจารย์ฟันก็คือ947
ที่ฝันอีหลีนี่ที่ฝันอีหลีนี่ ฝันว่าพระเจ้ามาจัดจุดธูปจุดเทียนนี่เต็มเหมือน
ครับผม
มาถวาย นี่แหละในผ้าแบบนี้แหละมีเนื้อมีหยังเต็ม
ครับ
บัดนี้ก็เลยอยู่ยาก็เลยว่ากูเซมึงว่าสัตว์ว่าแค่นี้แหละ
ครับผม
มันก็ไหลมามีเลข9เลข4เลข7
ครับผม
ไหลออกมา คือเลขที่ฝันเห็น แต่เลขทั้งอื่นที่เจ้าให้มากับคือนี่แหละที่517กับ417นี่ เลขล่าง79
อืม
จะลองเบิ่ง หามันเขา
ล่างก็คือ
หลายตัวแบบเนาะมันสับสน
ครับผมล่างก็คือ79ตัวเดียว
79ตัวเดียว
มันก็ตรงกับเลขอาจารย์ฝันเลยครับนี่
เออ
เนาะตัดเอาใช่ไหม947แม่นบ่ล่ะ
เห็นบ่ 749
ครับผม
749
อืม
ว่าห้องออกมาห้องออกมาจากห้องจากตัวนั่นแหละมา กูให้มึงกูใส่มึงว่าสั่น
เลขอาจารย์ฝัน 749ครับ
ครับผม
แล้วก็เลขก็ไหลออกมาเลยเลขเก้าเลขสี่เลขเจ็ดเจ็ด
แดงจึง
แล่น
สี่เก้า
ครึ่ง
ครับผมแล่นเรื่อยๆออกมาสิครับ
แลนออกมานี่คือแลนอยู่นี่แหละอยู่หมองปักเต้นนี่แหละ
ครับผม
ที่เจ้าของนั่งอยู่นี่ พระเจ้าจุดธูปจุดเทียนกัน พระเจ้าคือเส้นไหวยังกระโบลูแต่ว่า
ครับ
นี่คือตัวเลขวัดกุดแห่นะค็รับ
หลายของเต ม หลาย
เลขพระอาจารย์ฝันก็749
คือโตที่ฝันเห็นแต่ไป
ครับผม
ล่าง 79ไอ้517นี่
คือลองเบิ้ง
คนให้มาเหรอครับหรือว่า
เพิ่นไปขอ เพิ่นไปขอมาสิครับเพิ่นไปขอพุ่มข้างในบัว
ครับ517กับ417
ครับผม
แต่เลขพระอาจารย์ก็749เนี่ยครับ
ครับผมที่เพิ่น
947 749เนาะ
ฝัน
ครับเพิ่นฝันเนาะ
ล่างเจ็ดเก้า
ล่าง79อันนี้ก็วัดกุดแห่นะครับ
ครับผม
บักปึ๊ก โทรไปหาแม่นุ่นให้แม่นุ่นโทรไปที่นาพังหน่อยเด้อ โทรไปหาแม่นุ่น
ครับผม ครับเป็น
ให้แม่นุ่นโทรไปหาผู้ใหญ่บ้านนาพัง
บรรยากาศนะครับ
ว่าเลขที่อาจารย์บอกที่ตัวนี้แหละบอกเขาประกาศ
เบิ่งบรรยากาศเริ่มกันครับผมเนาะ ตอนนี้ก็ ความเชื่อส่วนบุคคลนะครับเด้อ เลขทุกตัวมีโอกาสมาได้ครับผม สำหรับเลขอาจารย์ฝันก็คือ เพิ่นย้ำตัวเก่านะครับเนาะ เพิ่นฝันก็คือ947นะครับเนาะ749นะครับเนาะ สำหรับเลข325 517 417ก็คือเป็นเลข เพิ่นไปขอมา เพิ่นไปขอน้ำปูมาเนาะครับเนาะก็ไม่รู้ว่า มาแต่ไสแต่ว่าผู้ใดอยากลงทุนไว้ ก็ลองเบิ่ง ใครอยากลงทุนไว้ตัดเด่นแต่ว่าอาจารย์ก็ว่าเอาอยู่หลายตัวครับผมเนาะ ก็บ่มั่นใจ ที่เนี่ยที่เพิ่นฝันก็คือ947นะครับเนาะ เห็นชัดเจนไหมครับ เอาอย่าลืมอย่าพลาดนะครับเด้อ สำหรับแนวทางของวัดกุดแห่ ลงทุนไว้ใครมักใครชอบตัวใดก็จัง มาไง ชอบไหม เปิด ชอบตัวไหน
517
517
417
417
แล้วก็สองตัวอะไร
79 79จะมาเหมือนเดิมไหมนี่ฮะ งวดนั้น79มานะ
แล้ว235นั่นคืออะไร
ก็ ที่เพิ่นไปทำพิธีขอมา 517 417ก็ขอมา เอาตามนั้นนะครับเพื่อผู้ใดเข้ามารับชมรับฟังกัน ขั้นมักขั้นชอบก็จังลงทุนนะครับเนาะ เน้นย้ำนะครับเนาะเอาสุดท้ายก็ให้ มีโชคมีชัยไว้เหมือนกันสวัสดีครับ